อันนี้ทำอะไรครับ
ผมว่าผมวางหมดเลยดีกว่าพี่มีบางองค์ที่พี่แกให้เก็บผมไม่เก็บละ
ใครให้เก็บ
นี่สแกมเมอร์
โอ้ยอย่าเพิ่ง ใครให้เก็บ
งูนคนนี้เดี๋ยว
แล้วยังไงแล้วเกี่ยวอะไรกับผมเดี๋ยวผมมีประเด็นหรือเปล่า
ผมไม่ไว้ใจละอาจจะเป็นของเก๊หมดเลยแล้วให้ผมเก็บเพื่อให้แบบ ไม่รู้สิผมวางหมดเลยดีกว่า
ตายแล้วมาไม่หรอกเดี๋ยวทะเลาะกันหรือเปล่าแบบผม
เพื่อความสนุก ไม่ทะเลาะพี่ไม่ทะเลาะผมรู้ว่าเขาหลอกตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เอาตรงนะ ถ้ามีประเด็นมีปัญหาก็เอางี้สิเนี่ยอย่างน้อยก็5 บาทแล้วฮะ
เก๋เก๋เก๋
เขาบอกสินสมรสนะ
ว่าทำไมมันหนักเงี้ย
เก๋
เก๊จริงปะเนี่ย
เก๋จริง
เหรอ
นี่ในตัวมีอะไรแท้บ้างเนี่ยนะโอ้แซวนะเขาเล่นนะ
พระแท้คนเก๊จริงอะพระเก๊คนก็เก๊อะเนี่ยตอนเนี้ยประเด็น
วันนี้ยังไงแล้ว
ทีเด็ด
นี่มันจอบหลวงพ่อเงิน
ใช่
น่าเด๋อเชีย
เอาอีกแล้ว กูไปขายองค์50แน่ๆเลยเนี่ย
อะไรเนี่ยนะมาแกล้งผมมาเนี่ยแล้ว
ไม่
พี่ยังไม่จบอีกเหรอ
อะไรครับ
ยังไม่จบอีกเหรอ
จบอะไรครับ
เนี่ย
ผมยังไม่ได้ลงเลยอันนี้ของผมยังไม่ได้ขายเลยพี่
แล้วพระเขาได้บางนาวอ่ะ
ได้มาจากเขานี่แหละ
เอางี้ถาดเนี่ยสองถาดเนี่ยเกทั้งถาดเนี่ยได้จากเขามาแท้ไหม
ได้ครับผมไม่รู้ไงเขาให้พี่ดูวันเนี้ย
ก็นี่ไงดูให้แล้วเนี่ยอันนี้เขาไม่แท้ไง
เนี่ย
มันของเขาพี่ไม่ใช่ของผม
ได้ไหมเขาปะ
ใช่
เอา
ลองดูพี่ลองดู
ได้หลายทางไม่ใช่ของผมคนเดียว นี่ก็ไม่ใช่
โอ้ถ้าเก๊ก็ดีไม่ต้องโอนคอนโดอันนี้โชคดีไงเนี่ยพี่มาช่วยผม
ไม่ใช่ผมไม่อยากยุ่งไม่อยากยุ่งเดี๋ยวมีปัญหาคือ
ไม่มีปัญหาหรอก
คุยกันยังไงก็ตามนั้นครับผม
เพื่อนกันใช่ไหม
ใช่เอาคืนมา
ไม่อาย
เอาไม่โอนไม่ใช่เหรอ
ไม่โอนพรุ่งนี้ถ้าแท้ก็โอน
เอางี้ผมมามึนแล้วฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเข้าห้องน้ำก่อน
พี่นี่แท้จริงไหมเนี่ย
แท้
แต่พี่เอ็มมองเก๊หมดเลยนะ
แท้ตาเปล่า
เห็นละกู
เอาแท้เลย เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ไม่คืนเอาไว้ก่อน
น่ารำคาญ
ให้เขาดูให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยว่ากัน
แท้ตาเปล่าเจ็บไม่ดูด้วย
เซียนผ้าอะไรวะเนี่ย <laughs> ไหววะเนี่ยเซียนผ้า
โดนหนักเลยเนี่ย1 2 3เนี่ย
พี่โดนเท่าไหร่เนี่ยหมดเนี่ยพี่โดนเท่าไหร่
6 ล้านได้มั้ง
จริงปะเนี่ยมันโกหกแล้วเนี่ยความพูดพี่มีความจริงบ้างไหม
จริง จริง
<laughs> ขโมยเข้ามา6 ล้านเลย
มวยหาอะไรของกูหมดอ่ะกูขังไว้7 ปี
เนี่ยผมไม่เชื่อพี่ละ
ไม่เล่นพระเลยเมียไล่หนีอ่ะ ทองเธอขายหมดซื้อพระ
เฮ้ยนี่มันเหรียญรุ่นแรก
ใช่หลวงพ่อกลวย
หลวงพ่อกลวยวัดกาหลงนี่มันเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกลวยเลยนะ
ใช่เขาเล่นกันเป็นล้าน
ร้านนี้หรือร้านนู้น
ร้านเบียร์
ร้านเบียร์โอ้ผมเชื่ออะไรนาวได้ไหมเนี่ย
สวยนะสวย สวยนะ
อันนี้มันไม่แท้ยุคเก่าเลยนะ
เหรอ
ดูตาเปล่าก็รู้เลย
โอเคเหรอ
เหรียญบวมฉึ่งเลย
มันบวมตรงไหน
นี่ฮะเห็นไหม
ไม่เห็นนะ
เห็นตาผมไหม